สวัสดีครับมาอยู่กับ KOKAKU CH มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับคุกครับผมแล้ววันนี้เรากด enzo มา ในการเล่น rank กับลูกกิวผมอีกหนึ่งคน แล้วอีกคนหนึ่งก็คือเออร์ล่อนะครับผมมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันไปดูกันเลย สวัสดีผมคือ enzo ตอนนี้ผมมาที่เลนกลางเพื่อจะเอาวีล่าแต่ว่าเขากลับหนีไปได้ หน้าด้านซะจริงนะ หมาแม่งก็เห่าเชี่ยแรงหนาวะน่ารำคาญ โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะตีมังกรเล็กนะครับผม ก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่นะเออล่อเขาเดินมาพร้อมกับเลือดที่เหลือน้อย เท่าที่ดูแล้ววีล่าน่าจะไล่ฆ่าเขาอยู่ ผมจึงลาดนกเขาแต่ละ ทำไมกูลาดไม่ได้วะโอ้ อะไรกันครับเนี่ย ผมโชว์อีโมจิไปหนึ่งที แล้วผมก็ไล่ตีคลิปต่อ ทันใดนั้นผมได้สังเกตเห็น ซาต้ากับโอเมนเข้ากำลังเจอกันอยู่ ผมจึงไปฟาร์ม creep ที่ buff blue ต่อ และทันใดนั่นเองซาต้าเขากำลังกลับเลนกลาง เขาคือลูกกิวที่สุดยอดมาก เขาเล่นเก่งมากเลยแหละ จริงด้วย กิวของผมใน rov มีชื่อว่าโนเนม เปิดรับลูกกิวอยู่เป็นจำนวนมาก ใครที่อยากจะเข้าก็ ทักมาหาผมได้นะครับผม เพราะว่า กิวผมไม่ต้องการคนเก่งนะฮะ แค่ต้องการคนที่เล่นกับผมแล้วสนุกแค่นั้นเอง ตอนนี้เรากำลังดักเอาโอเมนอยู่ แต่วีลาก็เดินเข้ามาแล้วผมก็จับเข้าทุ่ม ทันใดนั้น ซาต้าก็ลัดคิวผมไปตัวแรกสุดยอดไปเลย ผมกำลังตี buff red ทันใดนั่นเอง โอเมนก็เดินมา ผมจึงสะกิดเขาไปหนึ่งทีแล้วบอกทางกลับบ้านเขา แต่โอเมนดูเหมือนจะไม่อยากกลับบ้าน เขาอยากใส่เดี่ยวผมมากเลย ตอนนี้ผมจึงไล่ลัดลิงเขาหนึ่งตัว ด้วงดูเหมือนจะไม่พอใจ แต่ผมก็ ไม่ได้สนใจอะไร ผมมาเอา creep ป่าเขาอีกหนึ่งตัว วีล่าก็ได้แต่ยืนดู ทันใดนั่นเองผมก็สังเกตเห็นโอเมน ที่กำลังจะเดินขึ้นมา ผมก็เลยเข้าไปช่วยซาต้า แต่ไม่ โซ่ผมหมด ผมจึงเกี่ยวใหม่แล้วผมก็ใช้ ulti ท้ายซาต้าก็ได้ไปอยู่ดี ยอดนักลาดมือฉมังของกิลเรา และตอนนี้ดูเหมือนว่าโอเมก้าเขาจะหาทางกลับบ้านไม่ถูก เขาจึงมาถามทางกลับบ้านจากพวกเรา ซาต้าจึงลาดผมแล้วก็ส่งเขากลับบ้านไป ตอนนี้ผมสังเกตว่า buff แดงผมหายไป น่าจะเกิดจากโอเมก้า แต่ไม่เป็นไรผมได้กลับมาแล้ว ผมสังเกตเห็น carry ของผมสองคน เขากำลังยืนสวีทกันอยู่ และเขาก็วิ่งเข้ามา คิดจะลัดนกผม แต่ผม แย่งเข้ามาได้ เราจึงไล่ตีมังกรกัน เราลุมโทมมังกรอยู่นาน แล้วผมก็ได้มังกรมา หลังจากนั้นผมเห็นโอเมนอยู่ที่เลนกลาง ผมจึงวิ่งไป ดูเหมือน carry เขาจะทะเลาะกันเรื่องแย่งมังกร ดูเหมือนว่าคาฟินี่จะงอนแวนหนักมาก ทำให้เขาวิ่งหนีไปที่เลนกลาง แต่สุดท้ายเขาก็มาดัก และผมก็ ตี creep wave นี้ หลังจากนั้นผมก็คิดจะเอา buff ฟ้าต่อโดยทันที ดีแล้วที่มีคนกัน buff ฟ้าให้ผม ไม่งั้น buff ฟ้าผมอาจจะหายก็ได้ โอ้หวัดดีซาต้า นายไม่คิดจะลาด buff ฟ้าของฉันใช่ไหม ทันใดนั่นเองผมสังเกตเห็น fight ที่เลนกลาง ผมจึงคิดจะวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อน ใช่แล้วเข้ามากันสองคน ผมจึงต้องหนี ขอโทษนะเออร์โลพอดีฉันไปช่วยนายไม่ทัน ตอนนี้ซาต้าเดินมาแล้ว ดูซิว่าเขาจะทำอะไร เขาบินฆ่าด้วงตัวเล็กๆ ในขณะนั้นที่ผมกำลังจะเข้าไปเอาวีล่า แฟนของเขาโอเมนก็ตามมา และผมก็กำลังจะตายแล้ว ไม่นะ ผมไม่ตาย ผมจึงคิดจะ สวน กูจะทำอะไรวะตอนนี้กูจำไม่ได้เหมือนกัน โอเค ดูเหมือนว่าผมจะเอา creep ตัวนี้นะครับผม แต่ผมก็ตี creep ตีไปเรื่อยๆคาฟินี่เดินมา ทีแรกผมจึงคิดกลับไปสวน แล้วผมก็เกี่ยวเขาได้ ทันใดนั้นผมกด ulti และ double kill แต่ดูเหมือนว่าเออร์โลเขาจะเอาไปตัวหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรแบ่งกันได้ เวลานี้เองเป็นเวลาอันดีที่ผมจะฟาร์มหาเงินเพื่อไปแบกลูกทีมของผม ตอนนี้ผมกำลังตีลิง ตีเฮดสวย แล้วผมก็ตี buff แดงต่อ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนนี้ทำไมผมอยากฟาร์มนักหนาแทนที่จะไปไล่ gank ผมก็ตี creep อีกตัว โอ้เบาจัง แวนเหมือนจะยืนรอผมทั้งที่เขาจะตีรอก็ได้แท้ๆดูเหมือนว่าคาฟินี่ก็เดินมาแล้ว และผมก็ได้อีกครั้ง ดูเหมือนว่าผมจะอยากได้ creep wave นี้มากจนต้องไล่โอเมก้าออกไปเลยล่ะ ใช่แล้วเออร์ล่อเราตาย แย่จริงๆ และซาต้าเราก็ตายด้วย ผมไม่สังเกตเห็นเลยนะครับนี่ กูจะเก๊กเสียงหล่อไปทำไมวะ ช่างมันเถอะ เพราะข้าถึงเทพไงล่ะ ข้าคือเทพ ข้าจึงต้องเสียงหล่อ แต่ตอนนี้เท่าที่ข้าฟังเสียงตัวเองรอบสองรอบแล้ว มันไม่หล่อเลย ผมคิดจะกลับไปสวน และแน่นอน เมื่อด้วงเจอต่อหน้า enzo ผมแล้ว ไม่มีใครจะรอดไปได้ ผมคิดจะเอา carry ต่อและแน่นอน enzo ผมไร้พ่าย ผมจึงได้ carry ได้สิ สวยเกือบตาย ผมตี creep ต่ออย่างใจเย็น และเข้าไปฟาร์ม creep ตะกี้นี่เห็นอะไรหรือเปล่า creep หลบเคียวผมทำให้ผมเกี่ยวไม่โดน นี่มันไม่ใช่เกี่ยวกับความแม่นของผมแล้ว แต่เกิดจากการ bug ของเกม ตอนนี้ผมเกี่ยว buff ฟ้าและซาตาคิดจะลาดผมอีกแล้ว แต่ผมก็ให้เขาไป วีล่า ulti ใส่ผมแรงมาก และผมกำลังจะตาย ผมจึงคิดกลับไปสวน แต่ผมก็ตายในที่สุด ผมรีบกดเกิดอย่างรวดเร็ว และรีบวิ่งไปที่เกิดเหตุอีกครั้ง ดูเหมือนว่าแวนกำลังตี buff รอผม และเขาก็ฆ่าตอนผมมาถึง แล้วจะตีรอทำไมวะ งง แล้วผมก็จะกลับไปล้างแค้นด้วง แต่ว่าคาฟินี่ก็ลาดไปแล้ว ไม่สิ เธอฆ่าต่างหาก ผมนี่สิที่คิดจะลาด และตอนนี้เทลคิดว่าเขาจะรอด แต่ไม่ เขาประมาทในความแข็งแกร่งของผมมากเกินไป เป็นโอกาสดีที่ทำให้ผมได้ตีป้อม และ creep ที่เลนกลางก็ทำให้ผมอยากได้ซะเหลือเกิน ดูเหมือนว่า creep wave นี้จะแปลกไป เนื่องจากมีรถถังถึง2ตัว ตอนนี้ผมมาตี buff ฟ้า และกำลังจะไปสมทบกับซาต้าที่เลนบน ว้าว Dark Slayer ยังสวยจริงๆ เหมือนไม่มีอะไรจะพากอะโอเค ตอนนี้ผมตีนกและผมคิดว่าผมน่าจะได้ป้อมนี้ ตีหนึ่งที และใช่ ทั้งคู่เขาโกรธมากที่ผมตีป้อมของเขา แต่ซาต้าก็ทำให้เขาเย็นขึ้น โดยการใช้ลมพายุ ผมจึงมาตีมังกรเล็ก แต่ดูเหมือนว่าเขายังโกรธผมอยู่ และเขาไปลงที่ซาต้า ไม่นะ ซาต้าจึงบิน เพื่อคิดจะหนี แต่สุดท้ายซาต้าจะตายหรือเปล่านะ ไม่ ผมจะไม่ให้ลูกน้องผมตายเด็ดขาด ไม่สิ ลูกกิวต่างหาก โทษที ผมไม่รู้จะตีตัวไหนดี แต่โอเมก้าก็เข้ามาบอกว่าตีฉันเลย ผมก็เลยจัดให้1 step และแน่นอน เออรอดตายอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเกมนี้เขาเป็นอะไร แต่ผมก็ไปตายตามเขา เพราะผมกลัวเขาเหงา ผมจะพิมพ์อะไรสักอย่างแต่ผมจำไม่ได้ ผมคิดได้แล้ว ผมจะบอกว่า โยนเกิน ซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันทำไมตอนนั้นผมถึงคิดอย่างนั้น แต่ผมพิมพ์ไปแล้ว ในที่สุดตอนนี้ผมก็เกิดแล้ว ผมรีบมากเนื่องจากกลัวมีคนมาขโมย buff ฟ้า โดยเฉพาะซาต้า ตอนนี้ผมตี buff ฟ้า และแน่นอนผมจะคิดจะเอา Dark Slayer ต่อ แต่ไม่ กำลังจะมีคนเปิด fight และผมเกี่ยวไม่โดน ผมจึงต้องวิ่งออกมาและคิดจะเอาเทล แน่นอนผมต้องได้ เพราะผมคือเทพเจ้า และตอนนี้ วีล่าก็ต้องการให้ผมฆ่าเขา ผมจึงฆ่าเขาและคิดจะแปลด้วงต่อ ทันใดนั้นเองด้วงใกล้ตายผมจึงลาดไปหนึ่งที และแน่นอนผมตีโอเมนตาย ผมจะได้ mega หรือเปล่านะ ไม่ แวนกด ulti
An enemy has
ดูเหมือนว่าเขาจะกลัวผมได้ mega มากขนาดนั้นเลยเชียว ผมจึงพิมพ์ไปว่า mega ผม
Your team has destroyed a tower.
แต่แวนดูเหมือนจะไม่คิดอะไรมากแล้วเขาก็รีบจบ ดูเหมือนเขาจะไปสวีทกับคาตินี่ต่อแล้ว เย่เกมนี้ผมชนะ และน่าจะได้ MVP ด้วย แต่ผมจำไม่ได้หรอกนะว่าผมได้หรือเปล่า โอเคครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคนที่ไม่ชอบก็อย่าลืมกด dislike ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่าโทรศัพท์ผมเสียนะ ผมขออภัยด้วยแล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Dead by Die Bye.